แพรรี่ สอนมวยซัดสวนอาจารย์น้องไนซ์พระพุทธเจ้าสอนคนเป็น 1,000 ได้ยังไง แพรรี่ไพรวัลย์ได้ออกมาโพสต์ข้อความหลังอาจารย์น้องไนซ์มีการพูดว่าสมัยพระพุทธเจ้าสอนธรรมะ มีการเชื่อมจิต มิเช่นนั้นคนเป็นพันจะฟังท่านได้ยินได้อย่างไร โดยเรื่องนี้แพรรี่ระบุว่า พระพุทธเจ้าสอนคนเป็น100เป็น 1,000 ได้ยังไง ประเด็นเรื่องที่ว่าพระพุทธเจ้าสอนธรรมอย่างไร ในกรณีที่คนฟังมีอยู่เป็นร้อยเป็นพัน ท่านได้เชื่อมจิตไปสอนในสมาธิแบบที่มีคนกล่าวอ้างหรือไม่ ดิฉันจะขอตอบให้แบบสั้นๆนะคะ เรื่องนี้ถ้าคนที่เคยศึกษาคัมภีร์ทางศาสนามาบ้าง จะเข้าใจได้ไม่ยากเลยค่ะ มีหลายที่ในพระสูตรที่พระพุทธเจ้าตรัสชมภิกษุบริษัทของท่านว่ามีกิริยาอาการงดงาม มีความเคารพเป็นอย่างดีทั้งในตัวท่านและในพระธรรมที่ท่านเทศนาสั่งสอน ในสมัยพุทธกาลเวลาที่ภิกษุบริษัทท่านอยู่ในธรรมสภานะคะและท่านเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมา ทุกรูปจะต้องพร้อมใจกันเงียบเสียงค่ะ นี่ในพระสูตรและอรรถกถากล่าวตรงกันเลย เป็นเรื่องของพุทธคารวตาและธรรมคารวตา คือการแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้าและพระธรรม ในพระสูตรกล่าวถึงขนาดว่าแม้แต่เสียงจามและเสียงไอยังไม่มีเลยนะคะ ดังนั้นไม่ต้องพูดถึงว่า พวกภิกษุบริษัทเหล่านั้นจะพากันสนทนาหรือพูดคุยเรื่องอื่นใดๆต่อหน้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านตรัสเปรียบด้วยว่า ถ้าท่านเงียบอยู่อย่างนั้นตลอดกับ ภิกษุบริษัทก็จะพากันเงียบอยู่อย่างนั้น จะไม่มีภิกษุรูปใดรูปหนึ่งกล้ายกเรื่องอื่นขึ้นพูดก่อนที่พระองค์จะแสดงธรรม นี่เป็นเรื่องของมารยาทและอาจาระของภิกษุในสมัยพุทธกาลนะคะ เรื่องนี้พระเจ้าอาชาติศัตรูก็เคยพูดถึงไว้อย่างอัศจรรย์พระทัยเมื่อคราวที่หมอชีวกโกมารภัจพาพระองค์ ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าครั้งแรกที่อัมพวัน คือที่อัมพวันเนี่ยพระพุทธเจ้าประทับอยู่กับภิกษุ 1,250 รูปแต่พอพระเจ้าอาชาติศัตรูไปถึงกลับเหมือนวัดร้าง คือมันไม่มีเสียงเจียวจ้าวหรือเสียงพูดคุยกันของภิกษุในอัมพวันนั้นเลย ความเงียบที่ว่านี้ถึงกับทำให้พระองค์สงสัยว่าตัวเองกำลังถูกลวงมาลอบปลงพระชนนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของอาจาระและวัดปฏิบัติในการอยู่อย่างสมณะในสมัยพุทธกาลค่ะ ไม่ใช่เรื่องของความวิเศษอะไรเลย ถ้าใครศึกษาคัมภีร์ทางศาสนามาบ้างจะทราบดีว่า พระพุทธเจ้าตำหนิการอยู่แบบคลุกคลีตีมง การเผยแผ่ศาสนาในยุคแรกจึงห้ามการไปทางเดียวกันสองรูปไงคะ นอกจากพระเจ้าอชาตศัตรูก็ยังมีพระเจ้าปเสนทิโกศลอีกพระองค์หนึ่งนะคะ ที่อัศจรรย์พระทัยกับอากัปกิริยาของภิกษุบริษัทของพระพุทธเจ้าอย่างที่เคยตรัสถึงเหตุที่ทำให้พระองค์มีความเคารพศรัทธาอย่างมากเหลือเกินในพระพุทธเจ้าและพระธรรมโว สระอา สมัยใดที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมแก่บริษัททั้งหลายอยู่ ในบริษัทนั้นสาวกทั้งหลายของพระผู้มีพระภาคเจ้าจะไม่มีเสียงจามหรือเสียงไอเลย เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์มากที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงฝึกพระสาวกได้ดีแล้วอย่างนี้โดยไม่ต้องใช้อาชญา โดยไม่ต้องใช้ศาสตราข้าพระพุทธเจ้าไม่ทรงเคยได้เห็นบริษัทอื่นที่ฝึกได้ดีอย่างนี้ นอกจากบริษัทในพระธรรมวินัยนี้คือแม้แต่พระองค์เองซึ่งเป็นกษัตริย์มีอำนาจมากก็ยังไม่อาจฝึกข้าราชบริพารไม่ให้พูดสอดขึ้นในระหว่างที่พระองค์กำลังตรัสอยู่ได้เช่นพระพุทธเจ้าเลยดังนั้นการสอนธรรมกับคนจำนวนมากของพระพุทธเจ้าจึงเป็นเรื่องของการสื่อสารจำเพาะ ระหว่างพระองค์กับกลุ่มสาวกบริษัทที่ได้รับการฝึกหัดด้วยพระธรรมวินัยอย่างดีแล้วค่ะ ไม่ใช่เรื่องของการเชื่อมจิตหรือใช้เทคนิคทางอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แต่อย่างใด แต่ถึงอย่างนั้นนะคะการบอกว่าในธรรมสภามีภิกษุจำนวนมากก็ได้หมายความภิกษุจำนวนเท่านั้นทั้งหมด ต้องเป็นผู้ได้ยินได้ฟังธรรมเท่ากันนะคะที่สำคัญในกรณีที่ทรงสอนธรรมกับคนทั่วไปเป็นจำนวนมากๆมันก็มีทั้งที่ตั้งใจฟังและไม่ตั้งใจฟังเป็นเรื่องปกติค่ะมีถังที่ฟังแล้วเข้าใจและบรรลุธรรมก็มี มีถังที่ฟังแล้วไม่เข้าใจและไม่บรรลุอะไรเลยก็มีไม่ใช่ว่าสอนได้ทั้งหมดบรรลุธรรมทั้งหมด ไม่ใช่ค่ะต้องเข้าใจให้ชัดแบบนี้ก่อนนะคะเรื่องการสอนธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ใช่พูดส่งเดชไปเรื่อย แล้วก็ที่ยังขายอยู่นั่นก็คือปลาอินทรีแดดเดียวปลาหวานเนื้อปลาอินทรีน้ำพริกหรือทุเรียนทอด ฟังธรรมแล้วก็มาสั่งกันบ้างจบ